สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาทองคำเมื่อวานเริ่มฟื้นตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่งตัวที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดสี่ ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่ราคาทองคำวันจันทร์ที่ผ่านมาปรับตัวลงแรงนะคะ แล้วก็ทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า ห้า ปีที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม ดอลลาร์นะคะ เมื่อวานเริ่มทรงตัวนะคะ เงินดอลลาร์เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆนะคะ ก็คงเป็นผลจากแรงเทขายทำกำไรนะคะ เพราะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมานะคะ จากที่มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ประกอบกับนะคะ ก็สถานการณ์ของกรีซก็คลี่คลายลงนะคะ ก็ มีการยืนยันนะคะจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นะคะ ว่ากรีซก็ชำระหนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมเป็นเงินก็ประมาณ หก พันห้าร้อย ล้านยูโรนะคะ ก็เงินเงินยูโรก็กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะคะ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ปรากฏก็ยังขายทอง ออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะ เมื่อวานเนี่ยขายออกมา สี่จุดเจ็ด ตันนะคะ รวม สาม วันเนี่ยก็ขายออกมาราวๆ สิบแปด ตันได้นะคะ ปัจจุบันกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยถือครองทองคำนะคะ รวมทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบเก้า ตันนะคะ เป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ เจ็ด ปีนะคะ ตรงนี้ก็ตอกย้ำนะคะว่า นักลงทุน สถาบันแล้วก็รายใหญ่นะคะ ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ยังมีมุมมองต่อราคาทองคำในทางที่ลบอยู่นะคะ ยังไม่กลับเข้ามาซื้อถึงแม้ว่าราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงก็ตามนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองเดือนมิถุนายนนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เป็น ห้าจุดสี่ ล้านหน่วยนะคะ จากที่เดือนพฤษภาคม ห้าจุดสามห้า ล้านหน่วยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าออกมา ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการไว้นะคะ เงินดอลลาร์น่าจะทรงตัวไม่น่าจะแข็งค่าขึ้นได้อีกนะคะ ยกเว้นกรณีที่ออกมานะคะ ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ เงินดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ แต่ก็มองว่าการ ปรับตัวลงหรือว่าแรงเทขายของทองคำน่าจะเริ่มลดลอยลดน้อยลงนะคะ แนวรับของทองคำระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบสาม ดอลลาร์ เชื่อว่าถ้าเกิดตรงไปแรงถึง หนึ่งพันแปดสิบสาม ดอลลาร์ น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างหนาแน่นพอสมควรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่า ราคาทองคำก็ถ้าทางเทคนิคก็ ส่งสัญญาณว่าขายมากเกินไปนะคะจะมี indicator ทางเทคนิคนะคะฟ้องว่าขายมากเกินไปอาจจะมีการ rebound นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูพื้นฐานเองนะความต้องการทองคำจากจีนและอินเดียก็ยังคงอ่อนแออยู่นะคะกองทุน เอส วี อาร์ ก็ยัง ขายทองออกมาด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยอาจจะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยเป็นการฟื้นตัวทางเทคนิคแล้วก็อาจจะค่อนข้างจะเปราะบางพร้อมจะปรับตัวลงได้เสมอนะคะแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ นะคะคนที่นักลงทุนที่ลงทุนในโกลด์ฟิวเจอร์นะคะยังเน้นกลยุทธ์เหมือนเดิมปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เปิด short นะคะเปิดเล่นฝั่งขายนะคะแล้วก็จุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะส่วนตลาดหุ้นไทย เมื่อวานก็ยังคงปรับตัวลงต่อนะคะแล้วก็มียังมีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ยังเป็นเรื่อง การประกาศผลประกอบการไตรมาสสองนะคะที่ทยอยประกาศออกมาน่าจะหมดแล้วนะคะกลุ่มแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะออกมา ไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะคะก็เลยอาจจะ เหมือนขาดปัจจัยหนุนนะคะในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยเราเองนะคะ นักลงทุนรายย่อยในประเทศนะคะก็ยังเป็นกลุ่มที่เข้าซื้อหุ้นอยู่นะคะก็เห็นว่าราคาหุ้นปรับตัวลงก็เข้าเก็บหุ้นอยู่นะคะ ยอดซื้อสุทธิ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะสถาบันเป็นกลุ่มหลักที่ขายออกมานะคะขายออกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะคะเมื่อวานขายสุทธิ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะคะแต่ว่าต้องเรียนว่าแรงเทขายที่ทำให้ตลาดหุ้นลงเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะไม่ใช่นักลงทุนต่างประเทศเพราะนักลงทุนต่างประเทศยอดขายถือว่าน้อยนะคะแต่ถ้าเกิดมาดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ทีเฟกซ์ นักลงทุนต่างประเทศมี ยอดขายสุทธิใน เซ็น ห้าสิบ ฟิวเจอร์ ปริมาณถือว่าเยอะนะคะแล้วก็ต่อเนื่องเป็นวันที่สี่เมื่อวานขายสุทธิออกมานะคะ สองพันห้าร้อยสิบ สัญญานะคะก็ เซ็น ห้าสิบ ฟิวเจอร์นะคะ ซีรีส์อยู่หรือว่าเดือนกันยายนไม่สามารถยืนเหนือแนวรับนะคะเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดนะคะแล้วก็มีแรงเทขายกลับออกมานะคะปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะเก้าร้อยสามสิบห้าจุดนะคะก็ ภาพทางเทคนิคต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่เป็นขาลงนะคะแล้วก็มีแนวโน้มปรับตัวลงได้ต่อ นะคะก็เชื่อว่า ด้วยราคาหุ้นหลายๆตัวนะคะปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะก็อาจจะมี แรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ในระยะสั้นนะคะให้เก็งกำไรจากตรงแนวรับ เก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยสามสิบห้า จุดได้นะคะแนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะถ้าเกิดยังไม่สามารถผ่าน เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดได้นะคะให้ระวังว่ายังมีแรงเทขายกลับออกมานะคะมันระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะเทรดตามกรอบ เก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะขึ้นไปก็อาจจะขายออกมานะคะกลุ่มพลังงานอาจจะได้รับแรงกดดันนะคะจากแนวโน้มราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงกลุ่มธนาคารนะคะเชื่อว่าหลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสองออกมาเสร็จสิ้นนะคะก็ราคาหุ้นตอบรับนะคะประเด็นเรื่องผลประกอบการไตรมาสสองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะก็คิดว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะยังน่าสนใจในการเข้าซื้อเพราะราคาลงมาเยอะนะคะหุ้นกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการภาครัฐต่างๆนะคะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มสื่อสารก็ยังน่าสนใจนะคะเวลาที่ราคาหุ้นปรับตัวลงยังน่าสนใจในการเข้าซื้อสะสมอยู่นะคะส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ไอ ที ดี Future แล้วก็ Major Future นะคะ ไอ ที ดี Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น ไอ ที ดี เนี่ยปรับตัวลงตามเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะหุ้น ไอ ที ดี ก็เป็นหุ้นที่มีเบต้าสูงเพราะเวลาปรับตัวลงก็อาจจะปรับตัวลงแรงกว่าตลาดหุ้นนะคะเมื่อวานปิดที่แนวรับ เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ถึง เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะถ้าเกิดปรับตัวลงต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นะคะก็ส่งสัญญาณว่าภาพทางเทคนิคของ ไอ ที ดี เนี่ยแนวโน้มน่าจะอ่อนตัวลงได้ต่ออีกนะคะมันเก็งกำไรระยะสั้นนะคะเปิดซาซื้อจากแนวรับตรงนี้นะคะก็คือประมาณ เจ็ดบาทสี่สิบ ถึง เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะปรับตัวขึ้นที่แนวต้าน แปด บาทนะคะควรทยอยขายออกไปดีกว่านะคะส่วน Major Future นะคะราคาหุ้น Major เนี่ยปรับตัวลงในระหว่างวันนะคะแต่ที่แนวรับ สามสิบ บาทเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเอ็ด บาทนะคะมองว่าราคาหุ้น Major นะคะน่าจะแกว่งตัวในกรอบ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทนะคะอ่อนตัวลงระหว่างวันยังน่าสนใจในการเข้าซื้อได้ค่ะสำหรับ Major Future ก็แนะนำนะคะว่าปรับฐานลงยังน่าสนใจในการเข้าซื้อค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ